มาฟังสายจวดพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งรายละเอียด มาฟังสายจวดพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งรายละเอียด เป็นไงพี่น้อง นะครับเอามาเบิ่งรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นใบไม้ขั้นไม้เลยพี่น้องเด้อ ครับผม นี่ครับ ใบสิบสองมิล ใบยาวเก้าสิบห้าขั้นร้อยห้าสิบห้า จริงๆใบนี้นะว่าจะไปใส่ ตัวสีขาวหมู่ว่านนี่แหละครับผมแล้วที่นี่ ก็ใส่อยู่เด้อครับใส่ร่องมึงอยู่ แล้ว มันหนักหัวคือเก่าพี่น้องก็ต้องต้องเปลี่ยนเป็นสนูคันใหม่คือเก่าหมู่บ้านผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเนาะ นี่ครับ แสงมันเดี๋ยวมันย้อนแสงจังหน่อย เดี๋ยวมาเบิ่งพี่นะครับ นี่พี่น้องลักษณะงานกับประมาณนี้ครับผม นะครับอาจจะย้อนแสงจังหน่อยเด้อช่วงบ่มีลมเราก็เฮ็ดสนูไปเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อปลายนี่ใส่ให้ไหลจังหน่อยครับผม ให้ไหล นี่ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ ว่าเสียงเป็นจั่งใดเมื่อกี้แค่ลองเบิ่งซื่อ อ่าเดี๋ยวมาฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ ว่าเสียงสิเป็นจั่งใดเสียงสิออกแหลมๆจังหน่อยเด้พี่น้องตัวนี้มันเป็นใบสิบสองมิล นะครับผม มันจะเป็นใบใบใส อ่าสำหรับ สำหรับ เสียงแหลมๆเนาะพี่น้องเนาะต้องใบนี้เลยครับผมนะครับเดี๋ยวสิเอาไปเปลี่ยน ใส่วาล์ว ตัวสามสีแหละครับผม เพราะว่าตัวนั้นก็รู้สึกว่าสิหนักหัวจังหน่อย เพราะว่าขั้นนั้นเป็นใบ ใบร้อยหกสิบนะครับขั้นร้อยหกสิบอันนี้ขั้นร้อยห้าสิบห้าก็ลดลงมาจังหน่อยนะครับเนาะส่วนตัวสีขาว ตัวสีขาวผมสี เพจขั้นใหม่นะครับเนาะ นะครับผม สำหรับใครมาคลิปนี้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะในการเฮ็ดวาล์วเฮ็ดสนูมื้อนี้แหละครับผม นี่แหละครับหัวไว้นะครับผม ใบใสนะครับใบสิบสองมิล ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ